รายจ่ายประจำปีมาแล้วค่ะ บักหล้าก้อนคำ อีนางก้อนแก้ว สี่ขาของเฮา พาหมามาหาหมอมื้อนี้ก็เบิดไป 525 เหรียญ ประมาณ 18,000 บาท พวกเธอกล้าดียังไง ทำไมถึงมาหาหมอ ขนาดฉันจะไปโรงพยาบาลในอเมริกา ฉันยังไม่กล้าเข้าไปเลย เพราะฉันกลัวโคเพย์ บ่ฮู้ว่าจักปีแล้ว น่าจะ 3 ปีได้ค่ะ ที่บ่ได้เข้าโรงพยาบาลในอเมริกา ในแต่ละปีน้องหมาของฉันจะต้องได้มาพบกับสัตวแพทย์ เอาเขามาเลี้ยงก็ตกหลุมฮักเขาติล่ะค่ะ จักสิค่ายา ค่าอาหาร ค่าของเล่น ค่าเสื้อผ้า ค่าที่นอน ขนาดเลี้ยงแต่หมาเด้อค่ะ บ่อยากจะจินตนาการเลยค่ะ ตอนที่มีลูกสิเบิดส่ำใด พอมาถึงคลินิกสัตว์ค่ะ ให้น้องชั่งน้ำหนักไว้ท่าเลยค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เจ้าหน้าที่เพิ่นจะมาซักประวัติค่ะ กะชั่งน้ำหนักไว้เลยค่ะ พอเพิ่นมาก็บอกน้ำหนักเพิ่นไปค่ะ ตารางนัดหมาย 10 โมงครึ่งค่ะ กว่าเจ้าหน้าที่จะมาซักประวัติค่ะ เฮากะชั่งน้ำหนักไว้ท่าเลยค่ะ จะได้บ่ต้องเสียเวลา หลังจากชั่งน้ำหนักแล้วก็นั่งรอเจ้าหน้าที่มาค่ะ สืบเนื่องว่ากรกฎาค่ะ พวกเฮาจะไปเที่ยวเยลโลสโตนกันค่ะ จะไปเที่ยวเยลโลสโตน 3 มื้อค่ะ เขาบ่อนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป เลยจะเอาน้องหมาไปบอร์ดดิ้ง ก็คือเอาไปไว้ในโรงแรมอะค่ะของหมา ประมาณ 3 คืนค่ะ แล้วทีนี้โรงแรมน่ะเขาขอวัคซีนค่ะ เป็นวัคซีนที่มีชื่อว่าบอร์เดเทลลา ก็คือโรคหลอดลมอักเสบในหมานั่นเอง วัคซีนโตนี้จะเป็นแบบหยอดใส่ปากค่ะ แล้วก็มียารักษาเห็บ พยาธิหนอนหัวใจ แล้วก็ปรสิตอยู่ในหมา การพาหมามาคลินิกรักษาสัตว์เพื่อรับวัคซีนน่ะ บ่แม่นว่าแค่รับวัคซีนค่ะ ก่อนที่จะรับวัคซีนก็จะมีเจ้าหน้าที่มาซักประวัติ หลังจากซักประวัติแล้วก็จั่งได้พบสัตวแพทย์ค่ะ สัตวแพทย์ก็จะมาซักประวัติ ใช้เครื่องตรวจวัดไข้ทางหู ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ทำการตรวจสอบโตน้องหมาค่ะ ว่ามีพวกก้อนเนื้อมีหยังบ่ มันบ่แม่นว่าแค่มารับวัคซีนเฉยๆค่ะ มันมีการตรวจหลายอย่างอยู่ นั่งรอไปก็ชมบรรยากาศคลินิกด้านนอกไปค่ะ เด็กๆก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แต่ก็มีบางอารมณ์ที่น้องก็จะออกดีดๆแหน่ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติของน้องวุ้นเส้นนะคะ ส่วนเด็กหญิงกราดิสนี่นางจะเป็นเด็กเรียบร้อย เพราะว่านางอายุ 10 ขวบแล้ว นางก็เริ่มเฒ่าค่ะ บ่มักเล่น บ่มักดีด ส่วนวุ้นเส้นหมาพันธุ์โดเบอร์แมนนี่ค่ะ ธรรมชาติของเขาก็จะดีดเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้น้องอายุ 3 ขวบก็ดีดคือเก่าค่ะ น้องเป็นหมาพันธุ์อารักขา เป็นการ์ดด็อกก็จริงค่ะ แต่ว่าถ้าน้องฮู้จัก น้องจะมักเล่น น้องจะขี้เล่นค่ะ น้องจะมักหมู่ แต่ถ้าเป็นคนแปลกหน้า น้องก็จะเห่า แล้วก็จะน่ากลัวค่ะ ก็จะปกป้องรักษาเฮา หมาพันธุ์โดเบอร์แมนนี่บ่แม่นหมาตัวแรกของครอบครัวเฮาค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง น้องก็ได้จากไปค่ะ เฮาก็เลยเอาโดเบอร์แมนมาเลี้ยงอีกค่ะ สำหรับคนที่เคยเลี้ยงหมาพันธุ์โดเบอร์แมนค่ะ ถ้าเข้าแล้วมันก็จะออกยากค่ะ นี่แหละค่ะ วัฏจักรวงเวียนชีวิตของคนมักเลี้ยงหมา ก็คือการเลี้ยงสัตว์อยู่ในอเมริกาค่ะ เขาก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงเป็นที่สุด